สวัสดีครับ วันนี้พบกันนะครับกับกวินครับ วันนี้เราจะพามาดูที่ดินนะครับ บ้านนาเกลื่อนครับ หมู่ที่ 10 ตำบลโพพระ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีขนาดเนื้อที่ 2 ไร่ครับ ติดถนนทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ มีความยาวด้านนี้อยู่ทั้งหมด 84 เมตรนะครับ ความยาวติดถนน ซึ่งถนนเส้นนี้เรายกเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าของที่ดินก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้าน สถานที่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านกันนะครับ อยู่ไม่ห่างกัน อยู่ประมาณ 150 เมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านเลย บรรยากาศโดยรอบครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคาอยู่1,200,000 บาทนะครับ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ ฟรีค่าใช้จ่าย ในการโอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินแล้วนะครับ อันนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าของที่ดินนะครับ มีความกว้างทั้งหมดอยู่ 34 เมตรนะครับ ฝั่งนี้ 84 เมตรครับ ฝั่งหน้ากว้าง 34 นะครับ มีถนนขั้นกลาง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคลองน้ำนะครับ เป็นคลองน้ำ สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ